สวัสดีค่ะ น้ำ กนกวรรณ วันทวงศ์ค่ะ
พูดเลยครับพูดเลย
ค่ะน้ำก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ให้กำลังใจน้ำนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอบัวใหญ่ทุกๆท่าน ขอบคุณแฟนเพลง ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณทุกๆคนทั่วประเทศนะคะ ที่ติดตามมาติดตามน้ำมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะแข่งขันในเวทีไหน ไม่ว่าจะทำอะไร คอยติดตามคอยให้กำลังใจกันเสมอมานะคะ จนถึงวันนี้น้ำก็คิดว่าน้ำสำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ผลตอบรับเมื่อคืนนี้หลังจากที่ ออกอากาศไปนะคะ ก็มี เพื่อนๆ add เฟซมีการติดตามกันเยอะเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการโพสต์ให้กำลังใจ เยอะมากๆนะคะ น้ำอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ อยากจะบอกทุกๆคนว่าน้ำอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็น้ำรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่น้ำทำขอบคุณจริง ๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ วันอาทิตย์นี้นะคะ น้ำจะไป แข่งขันนะคะ ในรอบชิงชนะเลิศนะคะ ในบทเพลงช้านะคะ ยังไงก็ฝากแฟนๆชาวบัวใหญ่แล้วก็ทุกๆคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้ำแล้วก็ช่วยโหวตให้น้ำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ